สู้เพื่ออะไรฮะ สู้เพื่อวิถีชีวิตในอนาคตข้างหน้าอยากจะมีวิถีชีวิตที่ดีขึ้น ถ้าเราอยากจะมีวิถีชีวิตที่ดีขึ้น ในเมื่อเรามาเจอเครื่องไม้เครื่องมือที่ดีก็คืออะโทมี่อะโทมี่เป็นเครื่องมือที่ดีที่สุด มันไม่ใช่แค่ทางรอดฮะ มันเป็นทางรอดที่ยืนยาว ยั่งยืนถาวรมั่นคง
หลายๆท่านเข้ามาครั้งแรกนะคะ ครั้งหนึ่งเมื่อหกปีที่แล้วพี่นันก็เคยมานั่งอยู่ในห้องแห่งนี้ค่ะ และเหลือเชื่อการเข้าสัมมนาครั้งนั้นเปลี่ยนแปลงชีวิตพี่นันมาตลอดกาลอย่างยิ่งใหญ่เลย
คือตัดสินใจแล้วก็คือทำวิ่งหน้าทำอย่างเดียวนะคะ วันนี้เพิ่งมารู้นะคะว่าทำไมต้อง auto sale auto sale ทำไมคะ ก็เพราะว่าเป็นที่มาของเงิน สามสิบ ล้านค่ะ
อยากให้ทุกคนจินตนาการไปด้วยกันค่ะ ว่าถ้าหากว่าเราไม่อยู่ในโลกนี้แล้ว แล้วเรามีสิ่งนี้ฝากเอาไว้ให้กับคนข้างหลัง ชีวิตลูกเราจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปค่ะ
그런데 이 애터미를 제가 시작하면 분명히 일 년 후, 이 년 후, 삼 년 후 저는 기대가 막 되는 겁니다. 그래서 제가 될 수 있겠다, 할 수 있겠다 딱 제가 마음을 먹고 그때부터 집중하고 몰입해서 저는 지금 연봉 사억 이상을 버는 크라운 리더스 클럽에 들어와 있습니다. 감사합니다.